รีวิวรายได้ค่าโปรโมทแอปครับ ค่าตอบแทนที่บอกว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายค่าน้ำค่าไฟช้อปปิ้ง Lazada Shopee นะครับ Big C อะไรก็ได้เงินคืนด้วยนะครับ เจ๋งมากๆ แถมยังสมัครฟรีต่างหากนะครับ เนี่ยจะเป็น shopgenicapp.com นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ เว็บนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ทีละรูปเลย เนี่ยนะครับ รายได้ขึ้นมานะครับ ตอนตีหนึ่งนะครับ ตอนตี 1:15นะครับ รายได้ขึ้นมา 1,350 นะครับ ก็เทียบกับแบงค์พันหนึ่งใบ แบงค์ร้อยสามใบ แล้วก็แบงค์50ใบหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยหาจากออนไลน์หาจากมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็รายได้รวมนะครับ 30,481 แล้วนะครับ นี่มีประวัติการกดลิงก์นะครับว่า ผมกดลิงก์นะครับ เข้าไป Big C Shopping นะครับ เข้าไป Lazada เข้าไป Lazada เข้าไป Shopee นะครับ เนี่ยเวลากดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับ แต่ว่าเข้าแอปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไป กดลิงก์ต่างๆนะครับ ที่เป็นร้านค้าออนไลน์เนี่ย เราจะได้เงินเด้งคืนมาด้วยนะครับ จะเด้งมาเป็นคะแนนก่อนนะครับ แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยมาคำนวณเป็นเงินเด้งคืนอีกทีหนึ่งแล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ในแอปนี้นะครับสามารถจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ เช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์นะครับ แล้วก็มีร้านค้าต่างๆ มากมายเห็นไหมครับ มี Big C มี Agoda นะครับ มี True Shopping AIS นะครับ แล้วก็ Nike Adidas นะครับ Shopee Lazada Office Mate King Power Top Online 9 in C1 Book นะครับ มีเพียบเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้าไปติดตั้งแอปนี้นะครับ ให้จิ้มไปตรงนี้เลยนะครับ shopgenicapp.com นะครับ อ่ะ shopgenicapp.com นะครับ สะกดแบบนี้นะครับ shop นะครับ แล้วก็ g แล้วก็ nix แล้วก็ app.com นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีปุ่มสมัครฟรีสีแดงนะครับ กดปุ่มสมัครฟรีได้เลยนะครับ มันจะพาไปติดตั้งแอปนะครับ แล้วก็สามารถกดแอดไลน์มาหาผมได้นะครับ เพื่อขอเข้ากลุ่มสอนงานนะครับ แล้วก็รับเครื่องมือนะครับ รับเว็บไซต์ รับวิดีโอนะครับ ที่จะเอาไว้ไปโปรโมทไปโฆษณานะครับ แล้วก็มาสร้างรายได้ร่วมกันกับทีมครูเอกนะครับ ของแถมมีเพียบเลยนะครับ เนี่ยของแถมเพียบเลยนะครับ มาลุยกันครับ